สวัสดีค่ะ คุณแม่ขา คุณแม่ขาชาแนลแม่นุชค่ะ วันนี้นะคะแม่นุชพามาทะเลนอร์เวย์อีกแล้ว Kollevåg Askøy Norway ค่ะ น้ำใสๆ ลมเย็นๆ แดดดีๆนะคะ นี่เลยแม่นุชจะให้ดูว่าน้ำทะเลที่นี่นะคะ ใสมากๆเลยค่ะ แต่ว่าหาดส่วนใหญ่ก็เป็นหินนะคะ มีชายหาดที่เป็นทรายบ้างบางส่วนตรงนู้นค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ปิกนิกอีกแล้ว นู่นเลย อยู่นี่อีกแล้วค่ะ ริมทะเลนะคะ วันนี้เก้าอี้พร้อม สี่ตัวแล้วนะคะ ปิกนิกริมทะเลกับวันที่อากาศดีๆกับบ้านเราค่ะ ริมทะเลทะเลแบบนอร์เวย์ แต่ไม่รู้จะบอกว่าถึงว่าอากาศจะดีแบบนี้แต่หนาวนะคะ ก็เหมือนเดิม เป็นคนดัง เป็นคนดัง เดี๋ยวก็สิดังไฟตรงนี้จ้ะ ย่างไส้กงไส้กรอก กับบรรยากาศสนุกสนาน ปิกนิกวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะคะ เดี๋ยวต้องรอดูว่าวันนี้จะมีกิจกรรมอะไรที่แตกต่างไปจากวันที่แล้วแล้วมาบ้างนะคะ ไม่รู้จะให้ดูว่าอากาศคือดีมาก ตอนนี้อากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ สำหรับเบอร์เกนนอร์เวย์ แล้วก็แม่นุชข้ามมาที่ฝั่ง Askøy ค่ะ วิธีก่อไฟสไตล์นอร์เวย์นะคะ นี่ เอาเศษมงเศษไม้กองลงไป แล้วก็น้ำมันราดเลยจ้ะ <laughs> วิธีจุดไฟสไตล์นอร์เวย์นะคะ คนดัง คนดังนะ คนดังนะ บ้านเฮาก็ไปหาไม้หน่อยๆมาอ่อยเนาะ แต่ว่าคนดังพุ่น เอาถ่านลง น้ำมันราดเลยจ้ะ บ่ต้องยาก นี่ อากาศดีขนาดจ้ะมื้อนี้ พามาดูที่กระโดดน้ำนะคะ สำหรับหน้าร้อนที่ทะเล Kollevåg ค่ะ เขาทำไว้ให้อย่างดีเลยค่ะ เป็นไม้ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เอาไว้ให้กระโดดลงเล่นน้ำทะเลที่นี่ค่ะ ไม่รู้ว่าน้ำตรงนี้น่าจะลึกอยู่นะคะ ก็นี่เลยสามารถยืนตรงนั้น กระโดดลงไปที่น้ำ แล้วเขาก็จะทำบันไดเล็กๆให้ไต่ขึ้นมาด้วยนะคะ นี่คือตรงนี้เขาทำไว้ดีมากค่ะ ไม่รู้ว่าถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ย ถ้าเป็นซัมเมอร์จริงๆ เดือนมิถุนาเนี่ย ช่วงกลางๆมิถุนาอากาศแบบ สามสิบ กว่าองศาทะเลตรงนี้นะคะ คนน่าจะเยอะค่ะ ให้ดูนะคะ ปกติแล้วไม่รู้จะไปฝั่งนู้นค่ะ รอบที่แล้วมีข้ามมาฝั่งนี้แล้วรู้สึกว่ามันเป็นหาดที่เออเงียบดีแต่ว่าเดินไกลหน่อยนะคะ แต่จะบอกว่าหาดตรงนี้ถ้าเป็นหน้าร้อนจริงๆ เป็นหาดเปลือยนะคะ เราต้องเป็นคนที่เข้ามาแล้วก็เปลือยเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเขาจะทำไว้ดีมากคือมีตรงนี้ที่กระโดดน้ำนะจ๊ะ แต่ตรงนี้คือชายหาดเปลือยจ้า ข้างหลังแม่นุชค่ะที่กระโดดน้ำนะคะแม่นุชว่าหน้าร้อนตรงนี้คนคนจะเยอะไหม คนน่าจะเยอะอยู่นะ แต่ว่าหาดตรงนี้จะพิเศษ special นิดนึงคือเป็นเอาไว้ให้สำหรับคนที่สามารถเปลือยได้เลยนะคะ นี่นุ่งลมห่มฟ้านะจ๊ะหาดตรงนี้จ้ะ ถ้าเกิดว่าจะใส่เสื้อผงเสื้อผ้าก็ไปหาดฝั่งนู้น เพราะว่าไม่รู้เห็นเขามีมีสลิงนะคะ น่าจะหน้าร้อนน่าจะมีปิดแบบเหมือนเป็นฉากอะไรประมาณเนี้ยที่แบบเป็นสัญลักษณ์อะไรให้รู้ แต่ไม่รู้เห็นมีประกาศเล็กๆ ตอนที่ตรงที่ทางเข้ามานะคะ ที่เขาเขียนไว้บอกว่าตรงนี้เป็นหาดสำหรับสามารถเปลือยได้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็คือดีมากนี่ หน้าร้อนคนน่าจะเยอะมีที่กระโดดนงกระโดดน้ำด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้แหละนะคะสำหรับทะเลนอร์เวย์ค่ะ ก็คิดถึงทะเลบ้านเราค่ะ หาดบ้านเราชายหาดบ้านเราคือจะสวยนะคะ ใบมงใบไม้ยังไม่ผลิเลยค่ะ ก็ยังหนาวอยู่ถึงแม้ว่าแดดจะดีแบบวันนี้ แต่ว่าก็ยังหนาวอยู่นะคะ ไม่รู้จะให้ดู สภาพภูมิประเทศของนอร์เวย์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภูเขาเป็นทะเลที่เห็นเห็นแบบนี้นะคะ ก็คือทะเลนะคะ เหมือนเขาจะเป็นแบบแทรกๆไปตามภูเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นป่าสนเป็นอะไรประมาณนี้ค่ะ คนดังสามีสามีจุดไฟแล้วนะคะ พวกเราก็จะนั่งปิกนิกกันมุมเดิมค่ะ ตรงนี้ค่อนข้างจะไกลก็เลยไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีใครเดินมานะคะ อืมมีเริ่มมีคนมาละ นี่ ไฟติดแล้วนะคะ แต่วันนี้ วันนี้ไม่รู้จะบอกว่าหนาวกว่าวันคราวที่แล้วค่ะ หนาวกว่ารอบที่แล้วสาวน้อยนู่น อีกคนเล่นทรายอยู่นะคะ นี่ พอดังไฟติดกะได้เวลาจ้า ย่างไส้กรอกขนมปังคือเก่า ริมทะเลกับบรรยากาศดีๆแบบนี้จ้า ตามคำเรียกร้อง นี่ <laughs>
Hva nå?
Da det dytter meg.
Nei, ikke
Den huset dytter meg.
Ikke gjør det, så detter pølsen av.
Og så min huset detter av, og så
Men den er ikke ferdig, Aronsson.
มันยังไม่สุกเลยลูก
jeg lei meg.
รอก่อน วันนี้นะคะ หนาวอยู่กันแค่แป๊บเดียวจะกลับแล้ว เด็กๆเอากระป๋องไปล้างนะคะ วันหยุดวันนี้นะคะ อยู่แป๊บเดียว อากาศดีก็จริงค่ะ แต่ว่าลมแรงไปนิดนึงค่ะ เก็บของนะคะ เก็บเก้าองเก้าอี้แล้วจะกลับวันนี้ลมแอบแรงนิดนึง เดี๋ยวมันก็จะนี่ เอาน้ำนะดับไฟแล้ว นี่พอเราก่อไฟแล้วนะคะ พอเวลาจะกลับบ้านเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ห้ามลืมเลยก็คือ โอ๊ย ดับไฟที่เราก่อนะคะ ก่อน กลับ นี่เรียบร้อยจ้า จ้า เก็บของเนาะ ได้เวลากลับบ้านแล้ว ฝากไว้นะคะสำหรับคุณแม่ขา แล้วก็คุณแม่ขาชาแนลเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งจ้ากิจกรรมต่อไปว่าพวกเราสิไปไสกันนะคะสำหรับมื้อนี้กะ ลำลากันไปเพียงเท่านี้ อย่าลืม follow แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe จ้า ไปละค่ะ บาย ฮาดามาสิฮาดา
Bye.